ทุกคนตอนนี้ตีสี่อีดอกนอนไปสามชั่วโมง วันนี้ที่บุญรอดเขาทำบุญบ้านกันทุกคนแต่เราอาจจะต้องไปช่วยที่บ้านนาง งานบุญ ที่ต้องรีบไปเพราะว่ามีการรับบทนางมาสเตอร์เชฟนะคะ ก็คือทำกับข้าวอะไรเลี้ยงพระทำเองนะคะ เราก็เลยต้องไปช่วย ไปกันค่ะ
Poocao Channel ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มี
สวยนะไปสีเขาเนาะ
เขาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปในครัวกันดีกว่าว่าคุณนายทั้งหลายเขาทำอะไรกันอยู่ป้าข้างในเขาเริ่มทำกับข้าวกันยัง
ทำแล้วเข้าไปเลย
โอเค
ไม่รู้ไม่ชี้แล้วเข้าไป
ไอ้ก๊อตยังไม่ตื่นแน่เลยอะบอกมันว่าเดี๋ยวจะมาตอนเช้าแต่ไม่ไอ้มันตื่นแล้ว
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันวันเดียวแก่เลยเหรอ
อืม
โอ้ย Good morning ครับ พี่กิ๊กสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
ถ่ายฉันนะ
โอ้โห ไม่อ๋อไม่ได้ไม่ต่างกันเลยค่ะ แล้วคือพี่ปุ๋ยอะเมื่อกี้ไม่ทำอะไรเลยนะ พอถ่ายปุ๊บเสียบปลั๊กเลย งงมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในดาราหมายเลขหนึ่งของเรานะคะทำอะไรอยู่คะแม่
กระเทียมค่ะ อย่าคิดชาวบ้านเขาด่า
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่สว่าง
ยังไม่สว่าง เดี๋ยวชาวบ้านด่าลูกอย่าคิด
หนูมาไม่ทันตอนทำเนาะเพราะว่าเนาะ
ก็เอาหนูมาสายนี่ยะหล่อน
หนูมาตอนตักก็พอ อันนี้เป็นอะไรบ้างอะคะ
ไหนคะ นี่เครื่องเครื่องเครื่องลาบ
อุ้ยทำลาบด้วยเหรอ
ครับ
พี่กิ๊กดูต้องทำอะไรกับงานครัวที่ challenge ที่สุดแน่เลย ตอกไข่เท่านั้น
งานยากสุด
แล้วมีผลไม้ด้วย
ตัวไก่
บุญรอดมันบอกว่าให้หนูอะไปช่วยมันทำไอ้นี่ ดอกไม้หน้าบ้าน
ไอ้นี่
เอ้าทำไมแรงมาก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย คืออะไรอะทำไมทุกคนพูดพร้อมกันเลยอะเออไปเถอะไปเถอะไปเถอะแล้วเงยหน้าพูดพร้อมกันอะทุกคนน่ากลัวมากบ้านเนี้ย
วันนี้
เธอครอบครัวเธอแรงมากนะ เมื่อกี้ฉันเข้าไปถ่ายแป๊บเดียวเพราะฉันบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหนูออกไปช่วยเราว่าจัดดอกไม้ก่อนเออเออไปเถอะไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวพูดพร้อมกันเวอร์กูงงมาก
เอา งงมาก
อันนี้บุญรอดทำอะไรอยู่แล้วพูดสิ
ของถวายพระอยู่จ้า
เย้เธอวันนี้พอมันเป็นคอนเทนต์ทำบุญแล้วฉันจะเล่นตลกได้ไหม
ได้
เพราะจริงๆแค่หน้าเธอก็ตลกแล้วอะเอา
เต็มที่เลยเลย
make fun เหรอ
ใช้รูปใหญ่หรอกว่า
เธอไม่ดูแก่ลงเธอดูเป็นโอป้าเกาหลี
ที่เปิดนะ
มันทำให้เธอดูเป็นแบบว่าไอ้เต้าอะ
ได้มาละ
มันจะมาทำเกินไปเหรอ
เกินไปกูว่า
ทีนี้ก็มาง้อหนูแล้วล่ะ ให้เปิดประตูให้ป้าอ้วนก็คือเป็นป้าของเราอีกคนหนึ่งนะคะ ที่หรือไปเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องด่าอีภูเขาเหมือนกันก็ได้ เป็นแม่ระดาร่างร่างโตเต็มวัย
เลือกเลือกนี่เอาให้นี่หน่อย
เห็นไหมถ้าไม่มีหนูเนี่ยป้าอ้วนก็คือจะทำนี้ไม่ได้เลยนะ
อะไรไม่ได้วะเรียกตีนเนี่ย
เริ่มแล้ว ทุกคนวันนี้ทำบุญนะคะทุกคน โอ้ยดูดีเธอ ไม่เคยต้องร้องขอเลยนะ กาแฟป้ายังไม่มองตาก็รู้ใจแล้วงงมาก
ปู แก้วแก้วนี้พิเศษมากเลยอ่ะ ถ้าที่อื่นอร่อยกว่านี่
ป้าแต่ป้าชงอร่อยจริงๆนะหนูชอบกินกาแฟป้าขอบคุณครับ
ไม่เนี่ย แล้วแล้วแก้วนี้สุดยอด
กาแฟฟ้ามันนัว อันนี้หนูพูดจริง ๆ กาแฟฟ้ามันนัว มันนัว มันนัว มันพูดไม่ถูกอ่ะ
แล้วกูชอบกาแฟแล้วแบบ
ป้าอร่อยมาก
ก็ปูป๋าปิดแล้วลูกค้าต้องบอกว่าขอร้องให้เปิดได้ไหม
เธอเลิศมาก ตอนนี้ก็คือบุญรอดเรียกว่าการไหว้อะไรอยู่นะครับ
หลวงพ่อสาธรจะเป็น
โอเค เป็นพระที่บ้านบุญรอดแบบเคารพนับถือถูกไหม
เพราะว่าแม่จะนำตอนฉันป่วยแม่ไปขอว่าให้หายจากหลวงพ่อ
อ่าทุกคน อันนี้ก็เป็นเซตสำหรับการที่เราจะไปไหว้สัมภเวกันนะคะทุกคน visual ของเฟรมนี้เหมือนในหนังร่างทรงเลยอะแม่
อย่าดูดิยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึงถ้าเสร็จแล้วก็แต่งแต่งตัวสวยแล้วมันจะเลอะป้าเข้าใจป่ะ
โอ้โหคุณนาย
เออ ไม่รู้เรื่อง
แสดงว่าแม่การซีหนูนี่ กับบุญรอด
กูใครเกิดไม่ได้เกินคุณระดาไม่ได้งานเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้วดูดิดูดิพระอ้วนบอกจะไปอาบน้ำแต่เมื่อกี้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวก่อนจัดจัดให้แม่เขาก่อนนะ
ให้หนูช่วยอะไรไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอก
ทำไมตอบเร็วจังอะ คุยกันนะคนเลิศก่อนจะพนมมือพิงกันสั่งกูด้วย เอายัง เร็วกดยังถ่ายยัง อ่ะเร็วๆ
ขอให้ช่อง Poocao Channel เจริญก้าวหน้าร้อยล้านพันล้านสาธุ
โอ้ยโอ๊ยโอ๊ยตอนขอให้ถูกหวยไม่ยอมพูดออกมา แต่พอพูด Poocao Channel พูดออกเสียงออกมาเลยงงมาก เริ่มแล้วสี่สาวโฟแองจี้สี่สาวโฟแองจี้
มาดูกันแม่มาถ่ายรูปกัน
ครอบครัวตัวป่วนไปเร็วเดี๋ยวถ่ายรูปให้เร็วๆ
มาถ่ายรูปกันมานี่มา
ไป เธอ one million ways communication ฉันงงมาก ขยับมาทางนี้ก็หน่อยค่ะ ขยับมาทางนี้ป้าอ้วนป้าหนุนขยับหน่อย ไม่มีใครขยับทั้งนั้น อ่าอย่างนี้อย่างนี้ เสร็จปุ๊บแม่ระดาหันหลังค่ะเอา <laughs> ยิ้ม โอเค ยิ้มยิ้มอุ้ยสวยสวยสวยสุดท้ายสุดท้ายค่ะช่างภาพมืออาชีพปะยิ้ม แม่ระดาอยากกั้นขำดิอ่า สวยงาม โอเคค่ะ
ให้เราเป็นรูปอ่ะ
Poocao Channel
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามินะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท
ทำผ้าหน่อยดิทำบ้านหน่อยเร็ว
สัมภาษณ์หน่อยน้องหน่อย
ตอนเด็กๆเป็นไงบ้างเรื่องมาเป็นไงบ้าง
หนูอะ
เออ
ตอนเด็กๆอะ
เออ
ชอบการชูสองนิ้วด้วยเป็นดาราได้เลยนะเนี่ย
หนูซนน่ะสิ
อาม่าเรื่องอาม่าไปดูโรงพยาบาลทุกวันปะ
หนูแข็งแรงฮะ
โรงพยาบาลทุกวันปะเด็ก
ไปทุกวัน
แล้วแล้วไงต่อ
ปีหนึ่งไปเต็มเต็มพ่อแม่เขาไม่เอาเลย
เมา
พ่อแม่เขาก็กลัวเขาไม่ค่อยนั่นเขาใกล้ฉันน่ะเอาคนเดียวแหละ
นี่ เออ
ปังมาก ความลับได้ถูกเปิดเผยแล้ว
สี่ทุ่มห้าทุ่มหนูไม่กลับ
ไม่ไทยอยู่
ไม่ใช่
อ๋อ
เลี้ยงเธอค่ะเธอแกมาก
อ๋อ
นี่ห้องนั้นนะห้าสิบกว่าคนหมดเหลือคนเดียว
ตายหมด
จริงเหรอ
ดื่ม
จริงเด็ก
ชื่อบุญรอดด้วย
เธอเป็นคนที่รอดเหรอ
ตายแล้วเด้อ
แม่รัตดา ความลับเปิดเผยแล้วนะ
ว่า
เมื่อกี้อาม่าบอกว่าตอนบุญรอดเด็กๆอะมีแต่อาม่านี่แหละที่เลี้ยงบุญรอดแม่ไม่เอาบุญรอดเลย จริงเปล่า
เออมึงเชื่อมากดิมึงเชื่อมาก
หนูเชื่ออาม่า
มึงเชื่อมากไปแล้วกัน
และอาม่าก็เป็นแม่ของแม่ด้วยซ้ำอะ
ไม่เชื่อแม่เชื่อมาก
กูจะเชื่อใครได้วะเนี่ยบ้านหลังเนี้ยงงมาก อันนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
ดูเลข
พระเพิ่งกลับไปมึงแบบเริ่มเลยเหรอ
เรื่องเลย
ดูยังไง อะ ทุกคนแคปนะ แล้วก็เอาไปเอาไปตีความเองได้ปะ
เออ
ให้ทุกคนตีความเอาเอง
เราจะไม่สีดำ
เราเป็นสื่อที่แบบเป็นกลาง เฉลยเลขอยู่ในนี้บุญรอดมาดูเลขในนี้ดิไอ้สัสครอบครัวตัวอย่างทุกคน เธอมีคนมา standby แล้วว่าฉันงงพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง พุทธมามกะ พุทธศาสนิกชน ฉันงงอะป้าหนุนอร่อยไหมคะทำเองก็ต้องอร่อยเนาะตรงไหนคือกับข้าวคะ นี่คือกุ้งกระเทียมในตำนานนะคะ ที่ปัญญาคาเฟ่ที่แม่เลิกทำแล้วเพราะขี้เกียจเป็นเขียวหวานอะไรเอ่ย
หัวใจเออน้ำมือ
ขอหลอดด้วยได้ไหมคะไปทุกคนไปกินกัน เป็นเวลาที่เราคอยที่สุดในการทำบุญ
อะไรกินข้าว
เวลานอนง่วงมากตอนเนี้ย
ทำไมมากินโต๊ะ
มาเลยพบหมดแล้ว
เป็นเป็นซ้ำเหรอ
แล้วดูโต๊ะที่เรานั่งกินนะทุกคนอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเมาส์มอยดีกว่าทำไมอยู่ดีๆถึงเธออยากอยากทำบุญวะ
อยากทำมานานแล้วไม่ไม่มีโอกาสอยากได้เดือนเนี่ยบอกได้ที่ว่าเดือนที่ผ่านมาถ้าเงินช่องเลยได้ได้ตามแบบที่กูแบบโอเคอยากทำบุญได้เลย
อืม
มันก็ได้จริง
อืม
มึงทำบุญเลย
วันนี้ก็เป็นการรวมญาติอะเนาะ
มันยาก
ซึ่ง
และลาบอะ
เออ
ซึ่งอย่ารวมบ่อยได้ปะ
ไม่ยากหรอ
ฉันเหนื่อย
มันก็เหนื่อยเลย
วัดเนี่ยหาถุงใส่ถุงอยู่ข้างล่างบอกว่าเดี๋ยวหาถุงใหม่ ข้ามเทพหรือว่าไปนู่นเลยเลยมึงคุยยังอะไปใส่ช่องฟิตไว้นะเป็ดไปด้วยเอาหมูไปด้วยไก่ใช่ไหม
ครอบครัวตัวป่วน
ได้กินกินหมดแล้ว
ไก่ตัวปวดเพิ่งหยิบ
ดูดิทุกคนจะมีสนามอารมณ์ ทุกคนปล่อย ambient ให้ฟังเลยปล่อยเลยว่าสภาพแวดล้อมตรงนี้เป็นยังไง อยากมีทริปไปทำบุญข้างนอกไหม
ไปพระวัดเลยเหรอก็ได้นะ
อืม
หานี่ก่อนเลยลูกค้าเข้าก่อนดิ
อุ๊ยพูดออกมาแล้วมันเปล่าทุกคน
ก็นี้เอาบุญมาฝากทุกคนนะแบบจะเรื่องเฮงบางๆทุกคนนะก็
แต่ฉันนะชอบการแบบว่ามาทำบุญอย่างนี้ตรงไหนรู้ปะมันเหมือนแบบเป็นกิจกรรมเหมือนในกุศโลบายที่ทำให้ครอบครัวได้มาอยู่ด้วยกัน
บอกแม่ว่าแม่เอาไว้แบบเงียบๆแบบไม่มีใครนะเหมือนรับ
บีบบีบแม่ว่างงเงียบๆผมไม่มีใคร
ว่าแบบเงียบๆ ไม่ใคร
ก่อนจะบีบเงียบๆมึงบอกแม่คนแรกเลยเงียบๆอ่ะคนแรกเลย เวลางานบุญใช่ไหมแถวบ้านฉันอ่ะตอนนี้คือครบหมดทุกอย่างแล้วขาดขาดอย่างเดียวเลย
เออ วงบ้าน
เธอชาวพุทธไม่ใช่
ใช่ไหม
ขาดไอ้นี่จะต้องมีการเปิดเพลงตะกแตนชลดาต้องมาต่ายอรไทยต้องมา
อ่าอ่า
แบบเป็นวิวตีสี่ต้องมาแล้วเปิดปลุกเลยต้องมา
ฉันกลัวตกกระดาษไม่กล้าเบิด
อ๋อไม่กล้าเปิดใช่ไหมกูว่าอ่าเพลงมาเปิดดีกว่าให้แม่ตะโกนด่ากัน
มันเดากันดิ
มันหนักกว่าเดี๋ยวโอเคทุกคนวันนี้ก็เอาบุญมาฝากทุกคนก็
เออ ดีก
รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศในครอบครัวที่มันสนุกดีแบบว่าได้มันแบบได้หาอะไรทำอะไรเงี้ยอืมถ้าเกิดใครอยากได้อยากเห็นคลิปที่แบบว่าครอบครัวตัวป่วน
็ ดี อันนี้ฉันเป็นเจ้าภาพทุกอย่างเลย
ใช่ ขอให้เจ้าภาพจงเจร
จงเจริญิ
ญ
ที่เงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงิน
ที่ทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าที่จงเจริญ
แล้วก็
ขอลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
นาทีนาที นาที
Poocao Channel ลำโพงบลูทูธไม่ต้องเข้านะคะ มีแล้ว สีเขียว
เบอร์ใหญ่สุด
อันนี้
JBL
เยี่ยมมาก JBL สีเขียวทุกคน
เดียว
JBL สีเขียวมิ้นท์
สีม่วงก็มี
JBL อะไรขวางก็มี
ที่เนี่ย
JBL สีม่วงทุกคน JBL รัดดาก็สีขาว
JBL ทุกคนบอลกิมนี้ก็ JBL
JBL แรงนะ